ก็จะมีผู้สังเกตการณ์จากต่างประเทศนานาชาติองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามาดูเวลามีการจัดการเลือกตั้งใหญ่ของแต่ละประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดประชุมเพื่อชี้แจงให้กับคณะทูตและผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศที่มาร่วมกิจกรรมสังเกตการณ์และออกเสียงประชามติกำหนดวันออกเสียงประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งสส ของผู้แทนนะครับองค์กรจัดการเลือกตั้งต่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยให้เข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการจัดการเลือกตั้ง การออกเสียงประชามติซึ่งจัดในวันเดียวกันนะครับระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลโดยมีนายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะครับนายสิทธิโชติอินทรวิเศษและนายอนันต์สุวรรณรัตน์กกต.เข้าร่วมกิจกรรมเลขากกต.นายแสวงบุญมีก็กล่าวต้อนรับผู้เข้ามาร่วมประชุมบอกว่าเป็นครั้งแรกที่กฎหมายกำหนดให้ทั้งสองกระบวนการเกิดขึ้นในวันเดียวกันนับเป็นภารกิจที่สำคัญและท้าทายของคณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องเตรียมและดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายโดยความเรียบร้อยโปร่งใสเป็นธรรมต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกำหนดกฎหมายทุกอย่าง
อืมนะสำหรับ สี่สิบสี่ คนนะครับจาก สิบเจ็ด ประเทศและ หนึ่ง องค์กรที่จะเข้าร่วมสังเกตการณ์เนี่ยนะครับเป็นผู้แทนจากองค์กรจัดการเลือกตั้งต่างประเทศและองค์กรระหว่างประเทศมีหลากหลายประเทศนะครับที่มาเข้าร่วมนะครับอย่างเช่นทางเครือรัฐออสเตรเลียนะครับมีสาธารณรัฐเบลารุสนะครับบรูไนดารุสลามนะครับมีสาธารณรัฐโคลอมเบียจอร์เจียสาธารณรัฐอินเดียนะฮะสาธารณรัฐอินโดนีเซียก็คือมีหลายประเทศนะครับเพื่อนบ้านเราอย่างสปป.ลาวก็มีเหมือนกันมีมาเลเซียก็มาด้วยนะครับก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายประเทศหลากหลายหน่วยงานที่จะเข้าร่วมสังเกตการในการเลือกตั้งนะครับและการออกเสียงประชามติในครั้งนี้ซึ่งทางกกต.ก็บอกว่าตามหลักสากลเนี่ยการสังเกตการการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติของผู้สังเกตการต่างประเทศอันนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดความชอบธรรมของการบริหารจัดการเลือกตั้งนะครับที่เป็นการสะท้อนความบริสุทธิ์และความตั้งใจจริงของคณะผู้จัดการเลือกตั้งในการที่จะบริหารจัดการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติให้เป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมรวมถึงให้เป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศหรือว่าระหว่างประเทศนะครับ โดยทางท่านพันตำรวจตรีณัฐวัฒน์เสงี่ยมศักดิ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับกกต.จะนำคณะผู้ร่วมสังเกตการไปสังเกตการการรับอุปกรณ์ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งส่วนวันที่แปดวันที่มีการเลือกตั้งจริงเนี่ยนะครับก็จะลงพื้นที่ไปสังเกตการนะตั้งแต่วันที่ตั้งแต่ตอนที่มีการเปิดการลงคะแนนเลยรวมไปถึงช่วงระหว่างการลงคะแนนการนับคะแนนไปจนถึงเสร็จสิ้นกระบวนการและสุดท้ายในวันที่เก้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ทางผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์ก็จะมาร่วมสรุปกิจกรรม และก็ภารกิจที่ได้ทำร่วมกัน ท่านรองเลขาธิการกกตนะครับพันตำรวจตรีณัฐวัฒน์ก็เชื่อว่าการตอบรับเข้าร่วมสังเกตการณ์ขององค์การนานาชาติ ก็สะท้อนถึงความสนใจการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล และการออกเสียงประชามติของไทย ซึ่งการสังเกตการณ์ก็เป็นไปตามหลักสากลอย่างที่บอกแล้วก็เป็นกระบวนการที่ทำขึ้น เพื่อให้ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเรียกความเชื่อมั่นการจัดการเลือกตั้ง และการออกเสียงประชามติที่กกตดำเนินการเนี่ยกลับมาได้นะครับ